เราปั๊มได้อยู่ที่ครั้งละประมาณสี่ออน จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยปั๊มได้ครั้งละยี่สิบออนแล้วค่ะ ตอนที่คลอดน้องช่วงแรกๆอะค่ะ ไม่มีน้ำนม ต้องกินนมกระป๋องอยู่หนึ่งอาทิตย์ เจอ Jessie Mum ใน Facebook เราก็เลยลองสอบถามเข้าไปในเพจดู ทางเพจก็ให้ข้อมูลได้ดีมากๆ ก็เลยลองตัดสินใจสั่งซื้อมาหนึ่งกล่องดู ผลปรากฏว่าหลังจากที่ทานไปเนี่ยได้ประมาณสัก สามสี่ วันได้นะคะ น้ำนมก็เริ่มมามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากที่ตอนแรกเนี่ยเราปั๊มได้อยู่ที่ครั้งละประมาณสี่ออน ก็กระโดดขึ้นมาเป็นแปดออน จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยปั๊มได้ครั้งละยี่สิบออนแล้วค่ะ จาก Jessie Mum อยากให้ลองเปิดใจลอง Jessie Mum ดู เพราะว่านมแม่มีประโยชน์มากๆ อยากให้ทุกๆท่านนะคะ อดทนแล้วก็ลองเปิดใจใช้ Jessie Mum ดู แล้วก็จะได้มีน้ำนมให้ลูกทานได้เยอะๆค่ะ